แล้ววันนี้คุณครูปุ้มจะพาเด็กๆมาเล่นอะไรนะ อยากรู้ใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้ตามครูปุ้มมาเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆวาดส่วนประกอบอวัยวะของร่างกายนะคะ ร่างกายของเด็กๆประกอบไปด้วยอะไร ตามครูปุ้มมาเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆวาดรูปทรงกลมนะคะ อ่า เด็กๆวาดไปเลยค่ะ แล้วก็วาดเป็นสี่เหลี่ยมขีดลงมาเลยค่ะ ลูกลากเป็นเส้นมาเลยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ อ่า ข้างบนนี้คุณครูปุ้มก็จะใส่ผม ขีดขึ้นไปเลยค่ะ อ่า ตามพร้อมคุณครูปุ้มเลยนะคะ ข้างๆนี้คุณครูก็จะใส่ใบหู อ่า คิ้วสองข้าง แล้วก็ลูกตา เป็นวงกลมนะคะ มีจมูกลงไป แล้วก็มีปากเสร็จหรือยังคะ ยังไม่เสร็จค่ะ เรามีแขนกันหรือยัง ยังไม่มีแขน ให้ลากเส้นลงไปหนึ่งเส้นค่ะ เติมนิ้วมือหนึ่งนิ้ว สองนิ้ว สามนิ้ว สี่นิ้ว ห้านิ้วนะคะ ทำไปสองฝั่งเลยค่ะ ด้านนี้ด้วยนะคะ หนึ่งนิ้ว สองนิ้ว สามนิ้ว สี่นิ้ว ห้านิ้วค่ะ อ่า แล้วก็ลากเส้นตรงกลาง ลากลงมาข้างล่างอีก มีขายัง ยังไม่มีขา ลากเส้นลงมานะคะ หนึ่งเส้นแล้วก็เป็นวงกลมลงไป ฝั่งตรงนี้เหมือนกันค่ะ ลากหนึ่งเส้นแล้วก็เป็นวงกลม เอ๊ะ ได้ยังคะ และเด็กๆรู้ยังว่าผู้หญิงหรือผู้ชายอื่นนะคะให้เด็กๆวาดเป็นทรงกลมก่อนนะคะ
ก่อนอาย
อ่า หลังจากนั้นก็ให้เด็กลากเส้นจากจุดข้างล่างนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมค่ะ ฝึกไปพร้อมคุณครูเลยค่ะ อ่า ข้างบนเราก็จะขีดโค้งขึ้นนิดนึงนะคะ อ่า ออกเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ ใส่ใบหูใบที่หนึ่ง ใบที่สอง มีคิ้วหรือยัง ยังไม่มี เติมคิ้วลงไปเลยค่ะ สองฝั่งนะคะ แล้วมีลูกตายัง ยังไม่มี เป็นทรงกลมไปเลยค่ะ สองด้านนะคะ มีจมูกไหม ไม่มี เด็กๆลากเส้นลงมาหนึ่งเส้น อ่า ยังไม่มีปาก เด็กๆก็ใส่ปากลงไปเลยค่ะ เสร็จหรือยังคะ ขาดอะไรนะ อะติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดได้ยัง อ่ะ คุณครูมองเห็นแล้วนะคะ ว่ายังไม่มีแขน ทางก็ลากเส้นจากนี้มาเลยค่ะ ลากมา ไม่มีนิ้วมือ เด็กๆก็เติมนิ้วมือลงไปนะคะ หนึ่งนิ้ว สองนิ้ว สามนิ้ว สี่นิ้ว ห้านิ้ว ฝั่งด้านนี้เราก็เติมแขนลากเส้นมาเลยค่ะลูก หนึ่งนิ้ว สองนิ้ว สามนิ้ว สี่นิ้ว ห้านิ้ว และยังไม่มีอะไรอีกคะ ยังไม่มีขาค่ะ อ่า ลากเส้นลงมาข้างล่างว่าเป็นทรงกลมนะคะ หนึ่งข้าง อ่ะ สองข้าง เด็กๆเห็นไหมคะว่าเป็นรูปร่างอะไร เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ อ่ะ หลังจากวาดรูปภาพเสร็จเด็กๆก็ไประบายสีสวยงามนะคะ และก็ส่งรูปภาพถ่ายรูปภาพมาให้ครูด้วยนะคะ ไปเลยค่ะเด็กๆ ไปเรียน แล้วก็ไปเล่นให้สนุกเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ